สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องฮักฐาคนปะคำ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมันพันธุ์
แว็กซี่
พันธุ์แว็กซี่ติ
แว็กซี่
แว็กซี่เป็นมันที่มีแป้ง อยู่ทางนี้เพิ่นต้องการ เพิ่นอยากให้ปลูกเนาะ ทางนี้มันแว็กซี่ แต่ว่าหัวบ่ดก
เป็นมันข้าวเหนียว
เป็นมันข้าวเหนียวแบบใด
ข้าวเหนียวคือข้าวเจ้า
อ๋อ
บ่เข้าใจคือกัน ลืมไป
นี่ ต้นสิเป็นจังซี่ แต่ว่าหยิกเบิดไฮ่เลย
หยิกเบิดไฮ่เลยนี่
นี่มันแว็กซี่ หัวบ่ดกดอก แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งดี
เขาเจ้าซื้อโลละ 4-5 บาท
เท่าไหร่นะ
4 ถึง 5 บาทนี่แหละ
เนี่ย
เออ
มันแว็กซี่เนี่ย
แต่ว่ามันสิมีหัวบ่
คือเขารับประกันซื้อให้เนาะ ทางโรงแป้ง นี่ เป็นมันพันธุ์ที่เคยปลูกแล้ว แต่ว่า
มันบ่ค่อย
บ่ค่อยดีดอก กะจังเฮามัน <laughs> บ่แม่นว่านี่ดอก เพราะว่าเฮาเคยมาปลูกแล้ว มันบ่ค่อยเป็นหัว มีต้นละสองหัวสามหัวนี่แหละ
แต่ว่านี่งามอยู่
แต่ว่าซื้อแพงก็จริงอยู่ แต่ว่ามัน
<laughs>
นี่เฮาก็เลยพามาเบิ่ง บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นสิมีบ่เนาะ อันนี้พันธุ์มันพันธุ์แว็กซี่ว่าซั่น เขาบ้านว่า แต่กี้ทางอันนั้นเพิ่นเคยปลูกอยู่
เคยปลูกอยู่
เคยปลูกแต่ว่าเอาทิ้งแล้ว
แต่มันบ่
มันหัวมันบ่มี เนี่ยพ่อบ้าน
โรงแป้งเขาเจ้า
แต่ว่าโรงแป้งเขาเจ้ามัก หัวมันคือเป็นสีแดง
ๆ จักว่ามันเป็นพันธุ์อิหยังบุนี่ พันธุ์ใหม่ล่ะมั้ง แต่กี้
บ่แม่น หัวมันสีดำ มันแว็กซี่นี่ แต่ว่าตอนหัวน้อยมันสิเป็นหัวสีแดงๆ แบบนี้ นี่
กำลังจะเป็น นี่แหละ นี่แหละ
แต่อันนี้บ่แม่นของเฮาเด้
บ่ มัน
ของแปลงนี้ของไผ
ของหัวหน้าเขียวบ่
นี่
ขนาด
เฮาก็เลยพามาให้รับชม แต่ว่าต้นมันงามอยู่ ต้นมันนี่หัวใหญ่ อ้วน สูง เอาลองยืนเทียบเบิ่งดู ว่ามันสูงส่ำใด พุ้นน่ะ เอาลงมาข้างล่าง
160 กว่าแล้ว อันนี้
อันนี้บ่ทันได้สุดเด้
190
ยืนอยู่ทางร่องเบิ่ง
ยังร่องอ่ะ 2 เมตรไปแล้ว
<laughs> เอาเดมือขึ้นไปเนี่ย พุ้นน่ะ ต้นสูงต้นงามอยู่ แต่ว่าหังหยิกเบิด แต่ว่าหัวสิเป็นสีดำ แต่เปอร์เซ็นต์แป้งนี่
หัวเป็นสีม่วง
หัวสีดำ ยามแก่น่ะ ยามแก่หัวเป็นสีดำ เบิ่งเปียง แต่ปีนี้กรูดหมดเลยนะคะ หัวหยิกเบิดเลย พุ้นน่ะ พามาเบิ่ง แต่ว่าหัวบ่มีดอก ได้หยังน่ะ ได้หยัง มาถ่ายมันอันนี้ซื่อๆ เขาเอิ้นว่ามันข้าวเหนียวติ
เอิ้นพันธุ์มันข้าวเหนียวเด้เนาะ
จั่งใดจั่งค่อยเอิ้นว่ามันพันธุ์ข้าวเหนียว
หมู่มันธรรมดาทั่วไปเป็นมันข้าวเจ้า
อ๋อ
เวลาเขาสิซื้อ เขาสิล้างโรงแป้ง เขาสิล้างเครื่อง เขาสิเอาไป เขาสิเอามันหมู่นี้ไป เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เอิ้นว่าไปเอาเข้าโรงแป้งเนี่ย ต้องมันหมู่ธรรมดาทั่วไป หมู่ 81 ถึง 72 นี่ สิบ่โม่นะ สิเอาหมู่นี้ไปโม่ต่างหาก
อ๋อ อันนี้เขาสิคัด
ต่างหาก
เขาสิคัดต่างหาก เพราะว่ามันเป็นมันคนละพันธุ์
สิบ่ให้เครื่องจักรเครื่องกลเปื้อนกับหมู่นี้เลย เพราะว่ามันเป็นมันข้าวเหนียว หมู่นี้เป็นมันข้าวเหนียว เออ หมู่มันธรรมดา หมู่ 72 หมู่ 81 หมู่นั่น หมู่ห้วยบง หมู่เกษตรศาสตร์ หมู่นั่น เป็นมันข้าวเจ้า
ตะกี้ทางพุ้นก็ปลูก ตะกี้
ปลูก
ปลูกแล้วแต่ว่าหัวบ่หลาย
หัวบ่มี
มันถืกไร่ละ 2 ตัน <laughs> แป้งดีก็จริง โลละ 3 บาท 4 บาท แต่ว่า
ให้ข้างกันสิบ่มาใส่ให้อีก
<laughs> แต่ว่าอันนี้เพิ่นทดสอบเบิ่งอีกนี่เพิ่นสงสัย
มันจะเป็นจั่งใดนี่ มันจะเป็นจั่งใด
กูมาใส่แล้ว กูก็ว่าบ่มากรีดแล้วนะ ให้กูแล้วกู
เพราะว่าหัวบ่ดีแฮงแม่นบ่ เดี๋ยวสิถ้ามาเบิ่งตอนหัวมันเนาะ แม่น ราคามันเขารับซื้อกิโลละ 4-5 บาทพุ้น 4-5 บาทก็ตามเถาะ แต่ว่ามีต้นละสองหัว ก็บ่ได้ว่าดอกว่า <laughs> นี่ เฮาก็เลยพามารับชมมันพันธุ์แว็กซี่นะคะ แต่ปีนี้กูดเบิด ต้นงามอยู่ แต่ว่าหังกูด อันนี้เพิ่นรับประกันซื้อโลละแพงเนาะ แต่ก่อนที่เฮาเคยเฮ็ด 5-6 ปีน่ะ เพิ่นรับซื้อกิโลละ 4 บาทเนาะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเท่าใด เพิ่นก็เลยเอามาปลูกอีก สำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย